สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมพามาดูทุเรียน ที่ผมปลูกใหม่นะครับ วันนี้ครบ2เดือนแล้วนะครับสำหรับทุเรียนพันธุ์โอฉี หนามดำต้นนี้นะครับ ก็ รู้สึกว่าเขาจะมียอดเดินออกมานะครับ แต่สิ่งที่แลกมาก็คือใบเก่านะครับ ใบเก่าเขาร่วงนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ใบใหม่ ออกมาแล้ว ใบเก่าร่วง นะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบ นะครับท่านใด รู้ช่วยอธิบายหน่อยนะครับ สำหรับ ต้นนี้นะครับ ผม ได้ทำ RRE ไว้หรือว่าปกคลุมโคนไว้นะครับ รอบๆซึ่งก็ได้ผลดีอยู่นะครับ รู้สึกว่า เขายอดเดินนะครับ แต่ว่า อาจจะเป็นเพราะช่วงเวลาที่เขาจะเดินอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตามโคนที่ผมคุมไว้นะครับก็ยัง มีความชื้นอยู่นะครับ ฝนเมื่อคืนก็ตกอยู่นะครับ นี่เลยครับโอฉีหนามดำ แบบนี้น่าจะรอดหรือเปล่านะครับ2เดือนพอดีครับวันนี้วันที่13สิงหาคมนะครับ ครบ2เดือนพอดีนะครับ สภาพก็จะโทรมๆนะครับ ใบเก่านี้รู้สึกว่าจะมี เป็นเชื้อรามั่งเป็น ซันเบิร์นมั่งนี่ครับ อาการ <laughs> หนักอยู่ครับ สำหรับ รุ่นพี่นะครับรุ่นพี่3วันต้นนี้ผมปลูกก่อนต้นเมื่อกี้3วันนะครับ แต่ว่า ตัวนี้ผมได้ตัดใบนะครับ ผมได้ตัดใบไป1ใน3ของใบ ก็ใบอ่อนที่ออกมาก็จะอยู่ในสภาพนี้นะครับ มียอด เหี่ยวไปยอดหนึ่ง เกิดจากอะไรครับทุกท่าน รากเน่าหรือเปล่า นะ ราก บางส่วนเน่าหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่ก็ เมื่อเช้าก็ไม่ได้รดน้ำนะครับเนื่องจากเมื่อคืนฝนตกนะครับ แล้วก็ คลุมไว้เหมือนกันนะครับ สำหรับโอฉี นะครับ ก็ครบ2เดือนทั้ง2ต้นนะครับ ต้นนู้น กับต้นนี้ ครบรอบ2เดือนนะครับ ส่วน ชุดนี้2ต้นเป็นทุเรียน หมอนทองนะครับ ปลูกเมื่อวันที่24 กรกฎาคม นะครับ ก็รู้สึกว่าจะมียอดออกมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้10ไม่ใช่20 วัน นะครับ น่าจะได้20 วัน ดู ยอดของเขานะครับ เริ่ม มียอดเดินออกมาเหมือนกันนะครับ สำหรับหมอนทอง ผมได้แชร์ วิธีการปลูกของผมไป เมื่อสัก 2-3 คลิปที่แล้วนะครับ แมงอะไรไม่รู้เนี่ย มดอะไรก็ไม่รู้ นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ เห็นยอดออกมานี่ก็ รู้สึกโอเค นะครับมาดูต้นนี้ครับเพื่อนของเขาครับปลูกพร้อมกันวันเดียวกันนะครับ20 วัน นี่เลย ก็มียอดเหมือนกันนะครับ มียอดออกมาเหมือนกันนะครับสำหรับ ต้นนี้นะครับ ไหนลูก มาดูอะไรครับ
มาดูต้นทุเรียนครับ
ไหนต้นทุเรียน เย้ น้องต้นกล้าครับ น้องต้นกล้ามาดูทุเรียนกับป้าป๋า ไปเล่นของเล่นไปลูกไป ของเล่นนะ ก็พาลูกชายมาดูสวนด้วยนะครับวันนี้ ส่วนต้นนี้ครับทุกท่านครับได้ประมาณ2 สัปดาห์ นะครับ2 สัปดาห์แบบ ไม่มุงผ้าสแลนนะครับ เรียกว่า ท้าแดดกันเลยทีเดียวนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนแดดเขาอาจจะไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยสู้แดดได้นิดหน่อย เมื่อกี้ มาเดินดูใบแล้วนะครับก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ก็มีโทรมลงบ้างนะครับ ด้วยอากาศเขาร้อนนะครับ ก็ให้น้ำ นี่เลยนะครับคุมโคน นะครับ สำหรับเชื้อราทุกท่านดูว่ามีหรือเปล่า ผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ นี่ก็มีนิดหน่อยนะครับ เริ่มมีเชื้อรา ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ2 สัปดาห์ครับทุเรียนหมอนทอง รู้สึกว่ายอดเขาจะเดินต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ ครับ ส่วน ต้นที่เป็นพี่ใหญ่สุด ก็อาการ รู้สึกว่าก็ ยังทรงๆอยู่นะครับ แต่ก็มี รู้สึกจะมียอดออกมาเหมือนกันนะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไป นะครับ นี่คือกล้วยที่ผมปลูกนะครับ ปลูกกล้วย จริงๆแล้วควรจะปลูกก่อน ลงทุเรียนด้วยซ้ำเนาะนะครับ ส่วนตรงนี้ทุกท่านครับผมปลูกแตงโมนะครับ ปลูกใส่ ถุง ครับ รอดูว่า จะ เป็นอย่างไรนะครับ ทุเรียนในถุง ปลูกไว้เล็กน้อยแค่นี้ เอาไว้ กินเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับพาทุกท่านมา อัปเดตทุเรียนเล็กนะครับอัปเดตทุเรียนที่ ผมได้ทำคลิปไป 2-3 คลิปที่แล้วนะครับ ก็ ทุกท่านที่ติดตามก็มาดูมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ดูพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ